ไปเลยครับเพื่อนเออ ตายครับ เออ ตายครับเออสุดยอด ไงโหดปะโหไม่ได้เล่นนานก็ยังโหดเหมือนเดิมครับผม
Warning, watch out for
สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านกับผม gongza วันนี้กันในเกม Hyper Scape ครับโอ้ย สองจุดศูนย์ ครับผม ว้าว มี comic book ด้วยวะเฮ้ยมาใหม่ โอ้ตอนนี้ก็เข้าสู่ซีซั่นสองกันแล้วนะครับผมสำหรับ Hyper Scape มีอะไรใหม่บ้างอะ อ๋อรู้สึกว่าเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมจำได้รู้สึกว่าจะมีปืนใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไปที่ปืนก่อน นะครับโอ้ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะรอซีซั่นสองมาคือจะมีปืนใหม่ครับทุกคนนี่ฮะปืนใหม่ครับปืนกระบอกนี้รู้สึกจะเป็นปืนยิงพิษนะฮะเป็นเหมือนยิงเป็นพิษพิษอะเออเป็นลูกๆอะครับก็เดี๋ยวไว้ลองเข้าไปในเกมเผื่อเจอก็เอาเล่นดูนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเอ่อ hack hack หรือว่า skill ในเกมนี้ใหม่ด้วยนะครับเป็น skill แบบเออวางเป็นเหมือนพื้นอะเออเป็นเป็นพื้นอะเออผมก็เรียกไม่ถูกกันจำชื่อ skill ไม่ได้นะครับมีอะไรใหม่บ้าง Battle Pass โอ้โหผมนี่เติมไปแล้วนะครับ มีตังค์ตั้งสองพันเก้าปลดสิครับเราปลดแค่นี้พออือปลดแค่นี้พอ เออปลดแล้วครับผมปลดโชว์เลย อืออือมาเลย Battle Pass อัปเกรดครับเออมาเลยครับผม ต้องอัปเกรดแล้วทุกคนเออใส่เลยใส่เลย เฮ้ยผมใส่ตัวใหม่ดีกว่านี่ใส่ยังวะเนี่ยเอาตัวใหม่ดีกว่าไหนๆก็มาแล้วต้องใส่ตัวใหม่แล้วทุกคน เอ้ยตัวทองก็มี
Good choice.
แต่มัน legendary เลยนะเราใส่ตัวใหม่ดีกว่าอ่าอันนี้มันคือนี่
I fear no one.
อย่างที่ปืนเหรอ อ๋อลายปืนใหม่โอ้ไม่สวยเลยอันสีม่วงละนะครับไปทุกคนลุยดีกว่าโหไม่เล่นนานกันนะคิดถึง อ่าอ๋อยังไม่มานะโหมดอ๋อเป็นเป็น squad อ๋อไม่มีโซโล่ครับอ๋อไป squad ก็ได้ครับ squad ก็ได้มา <laughs> ผมได้หมด หา ห้องอย่างนาน
By claiming and holding the crown or by eliminating all other squads.
โอเคครับ ผม อ๋อมีดู challenge map ก็เหมือนเดิมแล้วแต่ผมเห็นว่ารู้สึกจะมีเพิ่มอะไรใหม่ด้วยอ่าใช่ครับ เหมือนจะเพิ่มนี่ครับโทราการ์เด้นใหม่หรือเปล่า ใช่ใช่เพราะตรงนี้นี่นี่มีการปรับ map ใหม่ด้วยครับทุกคน ใช่ปะใช่ผมจำได้ว่า map ตอนแรกไม่ใช่แบบนี้ครับเออ <laughs> นี่ผมก็แบบนี่เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนไม่ต้องงงนะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงฮะ นั่นไง map ใหม่นั่นไงฮะอ่า ใช่ไหม ใช่ใช่ตรงนั้นแหละอ่ะตรงนั้นนะครับ map ใหม่ เฮ้ยเสียงเท่ด้วยนะครับโอเคลุยแล้วกันทุกคนรอนาน มาครับจะตัวลุยกันโอ้มีสิบ squad ยังเหรอ ไม่เป็นไร ลุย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 คิดถึงวันๆครับไม่ค่อยได้เล่นนะหลังจากที่ผมเก็บเลเวลเต็มนี่ผมก็ไม่แตะเลยครับ
Get your squads ready.
เฮ้ยลงที่ใหม่ได้
Work together to eliminate all other squads and secure the crown to win.
ด้วยโอ้โหต้อง ลองลงแล้วเพื่อน ไปทุกคนลุย ไปครับอ๋อผมจำได้ว่าตรงนี้จริงๆมันเป็นมันเป็นบ้านนะฮะแต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่ นะครับโอเค โอเคเลยปืนไหนปืนฮัลโหลปืน ไม่รู้เจอ hack ใหม่หรือเปล่านะอาจจะรู้โม่ครับทุกคน
Some heads.
โอเค เจอลูกโม่กับ โอ้โห โอเคเลยเพื่อน
Huh. Neta?
บ้าเอ้ยสวัสดีเพื่อนไปไหน
Go.
อ่ะลงไป จบไปเพื่อนไปง่ายๆ
A brilliant play takes top billing.
<laughs> กด skill ตั้งนานนี่ไงปืนใหม่ เปลี่ยนปืนใหม่หน่อยครับขอลองปืนใหม่หน่อย
Armado.
เออ reload reload น่ารักจัง มีคนเพิ่งลงด้วยนะทางขวามีครับ
Huh.
นี่ไง ไปเลยเพื่อนจัดการมันขึ้นสิเอ้าโดด น่าตายละผมว่านะครับดูจากเลือดที่มีไม่ตายนี่ให้ตบเลยฮะ ขวามือมีคนครับ
Bring it on.
ยิงยังไงอ่ะ
Leave it to me.
เออ ตายเหรอเพื่อนเอ้ยเออ
Un momento.
อ่าตายหมดครับทุกคน
Be aware of your location, contenders.
<laughs> อะไรเนี่ย มันยิงยังไงเนี่ยกระบอกนี้
Sectors are starting to collapse.
ระเบิดเหรออ๋อระเบิดช้าอ๋อเป็นดีเลย์ระเบิดครับอ๋อต้องยิงดักนะ มีคนยิงมาครับ
¿Cómo estás, güey?
ตาย ครับ
Camarón que se duerme,
หมดแล้วครับ อะไรวะเนี่ย
se lo lleva la corriente.
<laughs> เฮ้ยอาจจะเป็นแบบคนเพิ่งกลับมาเล่นกันไงเออ ผมจะลองปืนใหม่ครับทุกคนลองปืนใหม่กันหน่อยฮะ
Squad's in trouble.
เอ้ยมีแล้วอะไรนี่ด้วยนะ
An improvement.
เฮ้ยเพื่อนโดนยิงเหรอใจเย็นเยอะนี่อะไรเนี่ยอ๋อน่าจะ เป็นแบบ
There's always more.
เอาไว้เก็บของ บ้าเอ้ยผมไปไม่ทันแน่เลยเพื่อนเพื่อนเพิ่งตายนะผมไปอยู่เพื่อน เพื่อนแป๊บนึง
That's it.
ไปเลยครับเพื่อนเออ ตายครับ
Reloading.
เออ
Shots fired.
ตาย ครับเออสุดยอด
Camarón que se duerme,
ไง
se lo lleva la corriente.
โหดปะโหไม่ได้เล่นนานก็ยังโหดเหมือนเดิมครับผม
Warning, watch out for collapsed sectors.
<laughs> อันนี้เคคืออะไรอ่ะ อ๋อชมเพื่อนเหรอ เยี่ยมเลยเพื่อน นี่ขนาดปืนเลเวลไม่มีเลเวลเลย <laughs> ปืนไม่มีเลเวลทุกคนนะ ไม่มีผมไม่เจอของเลยอ่ะแต่ไม่เจออันใหม่ด้วยฮะแต่ไม่เจอไอ้แพลตฟอร์มมั้งผมจำน่าจะชื่อประมาณนั้น
The cooldown accelerator event is about to start.
นะ ยังไม่เจอเลยครับ <laughs> ปืนใหม่ก็ไม่มีเลเวล <laughs> บ้าไม่มีเลเวลสักกระบอกนะทุกคน เพื่อน มีของไหมอ่ะผมอยากได้ของบ้างอ่ะ
Warning, sectors will soon be collapsing.
เหลือเจ็ด squad ครับนี่ผมเก็บไปสามตัวละนะ นี่มันปืนปืนตูตี ตูตีของเรา ปืนใหม่ผมยังไม่เจอเลยเนี่ย ผมว่าปืนใหม่ไม่ได้มันไม่ได้เดือดขนาดนั้นนะผมว่ามันเอาไว้ยิงแบบกดดันพวกตัวที่อยู่ในบ้านมากกว่านะครับลองเล่นดูแล้วก็รู้เลยว่าต้องเล่นแบบนั้นนะฮะ
Hack over here.
Hack over here เพื่อนก่อนจะเอา hack อะ hack อะไรโอ้มีนี่เขาเล่นโล่กันเหรอจริงๆโล่นี่ก็เป็นอะไรที่เอาตัวรอดได้ดีนะครับถ้าเล่นเป็นทีมนี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง
The cooldown accelerator event is ending.
จำเป็น ผมเล่นเหมือนผม เล่นคนเดียวอะตอนนี้
Aha!
เออ แบบไม่ได้เล่นคนเดียวคือแบบเราไม่ได้แบบอันเดียวกับเพื่อนมากครับเราได้ลูกโม่แล้วโอ้จะร้องไห้
Adding fire.
ปืนใหม่ที่ผมไม่เจอเลย <laughs> ปืนใหม่ไม่มีเหรอไม่มีดับแล้วเหรอฟาร์มอะไรตอนนี้อยู่ช่วงฟาร์มครับทุกคน ขอฟาร์มหน่อยลูกซองเพื่อน ข้างหน้ามีคนครับ
Weapon here.
ข้างหน้ามีคนนะครับข้างหน้ามีคนนะครับ
Be alert, contenders.
ลองหนครับ
A sector has collapsed.
เอ่อดึงดูดครับไม่มีเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยเพื่อน ข้างหน้าครับข้างหน้ามีคนครับมีเสียงอยู่
Go.
อุ้ยอุ้ยโหดจัดโหดจัด โอ้โหโดนดูดเลยครับอย่างนี้บ้าเอ้ย เมื่อกี้พลาดเข้าไปโดนเขายิงโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลย <laughs> เออเพื่อนตายสองคนแล้วอ่ะผมพลาดอ่ะถ้าตายครับไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับ ผมชิวๆอยู่แล้ว เฮ้ยเพื่อนได้เปล่า
Sectors are about to collapse.
เพื่อน โอ้โลโลหนีไปครับเราดูเพื่อนดีกว่า โอ้มันยิงเด้งอย่างนี้เลยนะ เพิ่มขึ้นไปฮะตามเพื่อนไหมครับเพื่อนเราเพิ่มเลือดเพื่อนเราเพิ่มเลือดเพื่อนทันไหมเพื่อน ตายเป็นไรเพื่อน นี่มันคือเกมแรกของเราเพิ่งเริ่มเล่นใจเย็น เพื่อนเราจุกเก่งมากทุกคน เพื่อนจุกเก่งจัดๆเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยจุกใส่จุกเนี่ย โอ้แล้ววงอยู่ข้างนอกหมดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราจัดการได้ด้วยว่ะทุกคนเฮ้ยละของจริงอ้าวเพื่อนตายพูดปั๊บเพื่อนตายปุ๊บ ไม่เป็นไร
Someone's broken out ahead of the pack.
เกมแรกเกมวอร์มเกมแรก เกมวอร์ม
Today was not your day to win.
เออรู้สึกว่าจะมี rank ด้วยนะครับทุกคนนี่ไงฮะแพลตินัมเออ
Care to try again?
นะฮะตอนนี้เกมมี rank แล้วโดดแล้วดูท่ายืนผมนี่ <laughs> นี่ไงมี rank ด้วยครับอ๋อเก็บสิบเกมโหไม่ต้องตั้งใจเล่นแล้วดูคนอย่างเงี้ย มาผมเลือนต่อฮะไอ้ยา สิบคนเหมือนเดิมไอ้สิบ squad เหมือนเดิมเลยไปครับลงไหนเนี่ย
Get your squads ready.
มีที่ลงตรง
Work together to eliminate all other squads or secure the crown to win.
โอ้โห เลเทเกอร์เลยครับ ทุกคน <laughs> อย่าง ไกล ลงมาครับ ผม
I need to find a group.
ผมควรรอข้างบนก่อนไหมเออเผื่อเจอของดีติดติดอะไรเนี่ยเพื่อนตีก่อน ผมเจอของดีฮะปืนพกครับผมโอ้อยากจะร้องไห้ มีคนลงนะครับทุกคนเสียงคนลงเต็มเลย เจอปืน ระเบิดครับ
Let's bust some heads.
อ่าได้อยู่ อันนี้ว่ะ โอเคฮะตอนนี้ไม่รู้จะเจอปืนอะไรใหม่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 บ้างนะครับทุกคน ลูกโม่เหรอ เอ่อ โอเคกระบอกนี้มา
Así comenzamos.
ขี้เกียจเล่นลูกโม่แล้วทุกคนเปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นบ้างนะโอเค ปืนใหม่นี่หว่าผมไม่ไม่ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่ค่อย ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ฮะ
Strike one from the board. A new contender leads the charts.
โอเค มีอะไรให้ใช้บ้างเนี่ยเพื่อน
An improvement.
มีอะไรใช้บ้างไหมขวามือมีคนนะ
Adding fire.
โอเค นี่น่าจะเก็บหมดแล้วนะครับ โอ้ เยี่ยมปืนใหม่อีกแล้วนะครับดีเงี้ยเจอ
Sectors are about to collapse.
โอ้วงทางนี้ด้วยนะ ข้างในหรือเปล่าฮะเหมือนจะมีคนอยู่ข้างในฮะ ว้าว
Nothing.
ตายครับ ผม
I got this. Working on it.
เรียบร้อยครับ อยู่ในระยะแคบๆนี่บอกเลยว่าปืนนี้ยิงชิวๆแถมดูดได้ด้วยดูดได้ด้วยสบายๆครับผม แค่นี้ก็เคลียร์แล้วนะครับไม่น่าจะมีคนแล้วนะฮะ
That way.
โอเค เหมือนมีคนเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ ไม่รู้ว่า มีครับยังมีคนอยู่ โอ้ยปืนลั่นช้าลงด้วยนะ ริปเปอร์เนี่ย น่าจะเข้าไหนล่ะผมว่า
Go.
นี่ไงล่ะเพื่อน
Good. Bring it on.
โอ้เพื่อนใจเย็นๆนะครับ
Qué mala suerte.
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
อู้ อู้ลั่นช้าลงเยอะเลยครับผม นี่ผมก็ไม่ได้ลองเหมือนกันนะไม่คิดว่าจะช้าขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะช้าขนาดนี้นะครับ ไปหาเพื่อนก่อนครับ
The infinite slide event is about to start.
ไปครับ ผมหาเพื่อนก่อนแล้วกันนะก่อนจะไปลุยคนอื่นนะปืนลั่นช้ามากต้องเปลี่ยนปืนแล้วล่ะผมว่า <laughs> ลั่นช้าเกินนะไม่คิดจะช้าขนาดนี้นะ เออรู้ละเพิ่งรู้ว่ามันช้านะแต่ก็โอ้โหช้าเกินนะปรับ
An improvement.
แต่งซะช้าเจ้ะ
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
ตอนนี้เราก็แคมป์อยู่กับเพื่อนครับเหมือนศัตรูจะมาหาด้วยนะไม่เป็นไรครับผม โอ้เพื่อนใจเย็นๆนะครับ
Reloading. Shots fired. Not this.
ไปเลยเพื่อนสวัสดีครับ
What's in trouble?
อืม
Keep going.
ตายแล้วเพื่อนโอเคสวยเพื่อนไปแล้วนะครับไป
Come on, ammo.
reload ก่อน
Un momento.
ฮึบไปแล้วครับข้ามฝั่งครับอีกฝั่งหนึ่งเลยทุกคนโอเค
Squad's in trouble.
เพื่อนไม่มีใครมาเลยเหรอ
The infinite slide event is ending.
ถามจริง โอ้ยิงยาก <laughs> ยิงช้ามากทุกคน
Nothing. ¿Es neta?
แต่ก็ได้อยู่นะ
Leave it.
ไปเลยทุกคนสวัสดีครับไปไหนครับผมสวัสดีจ้า ตายครับผมไง
Cabrón que se duerme,
หมดตี้ไป ดิ
se lleva la corriente.
มีคนยิงมาข้างหลังว่ะ ทุกคน
A sector has collapsed.
บ้าเอ้ย โอเคเลยเพื่อนสวัสดีครับอืม
That way. They're down.
โอ้ my god บ้าเอ้ยเพื่อนเออไปก่อน
Building up strength.
ผมไปแล้ววู้ โอเคเลยเพื่อน
Warning. Sectors will soon be collapsing.
รอกันครับ
Reload.
อืม ไม่เห็นวะไม่เห็นนะไม่เห็นก็แย่แล้วเพื่อน
Out. ¿Es neta?
อ่าชุบไม่ได้เพื่อนผมชุบไม่ได้
Go.
อัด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 หน้าไปดิเพื่อนเหือตายครับ <laughs> เพื่อนเรามันไปไหนกันก็ไม่รู้อ่ะบ้าเอ้ย
You'll get it next time.
อ่าแพลตินัมอ่าโอเคครับผมสุดยอด มันคาใจอ่ะเกมแล้วมั้งทุกคน <laughs> มาผมเลื่อนต่อฮะอีกสักหนึ่งเกมแล้วกัน
Contenders?
มันคาใจก็ใช่คาใจแล้ววะ ไปเลยแล้ววงนี้เรียกว่าวงอย่างโอ้โหวงอย่างไกลเลยครับผมอ่ะลงมาครับทุกคน เราแบบลงกันแบบไม่มักใหญ่ไฟสูงครับทุกคน โอเคครับผม
Qué buena onda.
ลงในนี้มาเจอปืนอะไรก็ต้องใช้ครับโอเค โคโมโด ลูกโม่โอเคครับ Riot One แต่ว่าปืนนั้นที่ถูก nerf ไปมันก็มันก็ทำให้ยิงง่ายขึ้นนะโดยส่วนตัว ถ้าเทียบกันนะ โอเค
Let's bust some heads.
Left for some H
Huh.
โอเคเลยเพื่อน มีคนไหมนะ ช่วงฟาร์มของแล้วตอนนี้ เจออะไรก็ฟาร์มก่อนนะตอนนี้
Huh.
One down. A new contender leads the charts.
วันดาวมีคน ตายหนึ่งคนนะตั้งหนึ่งคน สแกนก่อน บึงบึงไม่มีคนครับ
Not it.
น่าเสียงใครตีน่ะ
Adding fire and improvement.
โอเค ไปครับ เอ๊ะอันนี้เคลียร์ มีเสียงคนครับทุกคน หรือเสียงเพื่อนเราวะ
Huh. What's in trouble?
ไงใครเสียงคนนี้นะทุกคน
Warning. Sectors will soon be collapsing.
โดนไปนัดหนึ่งอ่ะตายครับทุกคน
Making some heat. Neta? Good. That way.
ตายครับผมสวยครับมาดิยิงผมได้ยิงผมได้เพื่อนยิงผมได้เพื่อน ยิงผมได้เพื่อนผมกำลังฮิวอยู่ โอ้เพื่อนอุ้ยปืนปืนแล้วมั้งน่ะอ๋อปืน จะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วเพื่อน
They brought the heat.
สวยเพื่อนอะไรวะน่ะอ๋อแม่เหล็กอ๋อโอเค
Aguanta.
เออ
I got this.
โอเคเลยปืนอื่นไหมเพื่อนไม่มีนะ โอเคเก็บโล่ไว้ก่อนนะเผื่อ ใช้เผื่อใช้
Working on it. Squad's in trouble. Leave it to me.
สแกนนับใจสองตัวครับทุกคน โดนไปสองทีครับ
They're down. Got fire.
ไปไหนเพื่อน บ้าเอ้ย
A sector has collapsed.
มันฮีนมันฮีนมันฮีน
Nothing.
บ้าเอ้ย
Un momento.
กระสุนหมดครับ เพื่อนจะตายไหมเนี่ยเพื่อนชุบก่อนไหมอ่ะ
The viewers have chosen the low gravity event.
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
Get up. The fight's not over.
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน โอเค แต่น้อยมีคนเยอะมีคนเท่าเทียมกันอย่างน้อยก็สู้ได้ครับ เพื่อนเราจุกอย่างเก่งเพื่อนเราจุกอย่างเก่ง
Sectors are about to collapse.
เพื่อนเรากำลังไปช่วยเพื่อนนะ ครับเราไปไปไวแค่นี้แหละนะ
They're down.
บ้าเอ้ย
Bring it on.
เออ
Go.
อุ้ยโดนดูด
Hold on.
บ้าเอ้ย ไปไหนแล้วเพื่อน โอ้
Keep going.
โหแรงมากโอ้แรงมาก โอเคเลยเพื่อน
Just here.
โอ้ผมกดคิวไม่ทันครับ โอ้แรงก็สูงกว่าผมแล้วนะบ้าเอ้ย
The low gravity event is ending.
ไปชุบ ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนอ๋อมี low gravity เมื่อกี้ผมเลยผมเลยไม่รอดครับ
A restore point here.
อีกงานหนึ่งเพื่อนไปชุบก่อนชุบก่อนผมชุบผมก่อนชุบผมก่อน
Ugh.
โอ้อยู่ไกลเลยนี่คือตี้ที่เรายิงตี้แรกนี่หว่า ไปครับเพื่อนโอเค low gravity หมดแล้วนะ <laughs> เพื่อนมาชุบแล้วทุกคนเพื่อนโดดขึ้นมาเออแหละเพื่อนสุดยอด
Restoring.
มีคนเปล่า
Someone just stole the lead.
มีคนหรือเปล่าไม่รู้ครับตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> มือเปล่ากันไปเลยครับทุกคน นี่ไงเพื่อนขอปืนหน่อย เออ
Órale.
น้อยสักกระบอกหนึ่งอะอะไรก็ได้ตอนนี้
Be aware of your location,
อ่าได้โอ้โหปืน
Building up strength.
contenders.
ปืนที่ผม แทบไม่แตะแล้ว Dragon Dragonfly เนี่ยโอ้โหสามได้ถึงกับคูณสามเลยเดียวฮะได้ถึงเลเวลสามเลยนะโอเค
Sectors are starting to collapse.
โอเคเรามีระเบิดอันเดียวนะเรามี shockwave อันเดียวเท่านั้นครับ skill อยู่ข้างบนเหรอเพื่อนอยากขึ้นมาเหมือนกันแหละแต่ไป เด้งขึ้นไปเออ
¿Cómo estás, güey?
Four squads still in it.
มันจะยิงไกลไม่ได้เลยดิ เออเอาอ๋อมันเขาให้เพื่อนเขาไม่ใช่ผม <laughs> เหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้เลยปะ
I can figure it out.
ผมมาตรงที่ผมตายทุกคน ตรงนี้ที่ผมตาย มันเก็บปืนหมดแล้วด้วยนะ เหมือนยิงกันที่ Red Tiger ครับ ใช่ไหม Red Tiger ป่ะเออใช่ โอเค ปืนนี่ไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เลยฮะปืน
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
เก็บเป็นฮิวแทนแล้วกันฮะ
Órale.
โอเค มีกำแพงฮะ โอ้ ลูกซองครับเพื่อน
Weapon here.
Weapon here อ่าผมว่าถ้าใช้ Dragon Dragonfly ผมใช้ Ripper ดีกว่า
Así comenzamos.
ถึงมันจะไม่แรงแต่มันก็ยิงง่ายกว่าครับโดยส่วนตัว snipe ปะเนี่ย
Warning.
โอ้ snipe ครับ
Sectors will soon be collapsing.
ตอนนี้ก็วงบีบครับบีบไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครนะฮะ
I need to find the group
โอเคฮิวครับ
and improvements.
เสียงคนอยู่ไกลๆเลยครับไกลมากแล้ววู้ตรงนู้นเลย
Watch out!
ไกลมากเลยครับ <laughs> ไม่ไกลเวลาไกลมากครับ ไปครับทุกคนเข้าในนะครับตอนนี้เอ่อปืนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับปืนผมเนี่ย เพื่อนไปยิงแล้วเหรอเพื่อน
We're down to three squads.
ตายไปหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ โอ้สองตีแล้วนะเพื่อน
What?
นะ
Move out.
สองตี้แล้วนะเพื่อนนะ เพื่อนตายนะผมว่าเพื่อนตายเรียบร้อยครับ ว่าแล้วเพื่อนต้องตายฮะ
Warning, watch out for collapsed sectors.
ไม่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 ต้องเข้ามาเพื่อน
Working on it. Nothing.
อ๋อ my god
No.
โอ้เพื่อนมันเยอะไป
I'll carry the burden.
Sectors are about to collapse.
มันเพื่อนเราใจจังว่าเพื่อนถามจริง
Viewers have chosen the lethal melee event.
โอ้ โหตายครับอย่างนี้ผมตายก็ได้ครับอย่างเงี้ยถามจริง โอ้โหเพื่อน โอ้โห มาเลยเพื่อนมา จริงๆก็มาเพื่อนมา ผมพร้อมจะสู้ตายอะ มาสู้ตายไปด้วยกันดีกว่าเพื่อนไป โอ้โหแล้ววง
That way.
วงแบบโคตรแย่เลยครับทุกคน เออ วงแบบวงสุดท้ายแล้วตอนเนี้ย เออ ระเบิดเหรอ เออระเบิดไปแล้วกันมา
This is pesado.
เรียกว่าทำอะไรไม่ได้ก็วางระเบิดแล้วครับ The game is after patch เออมีคนหัวร้อนกับ patch ด้วยครับทุกคน ไม่เพื่อนไม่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 มีเลือดแล้วป้าเอ้ย
Melee. Ascending. Bad
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับคราวนี้ <laughs> โอ้
We're down to the last two squads.
ยที่เราตายไปแล้วคนแรกนี่บอกเลยว่าเป็น อะไรที่
Today was not your day to win.
so sad แพทินัมมาเดิมทุกคน
Care to try again?
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพื่อนเราหัวร้อนออกไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Hyper Scape ในส่วนของซีซั่นสองนะก็ เออเมื่อกี้ถึงก็มีคนหัวร้อนเลยครับ <laughs> ผมแบบเอ้ย patch มันก็ก็ถือว่าเป็น patch ใหม่ที่ค่อนข้างแบบ meta เดิมๆที่เราเคยเล่นกันก็ถือว่าเล่นไม่ได้เลยนะ อย่างเช่นในปืน Ripper ที่ปกติหลายๆคนจะเล่นกันก็ถือว่ายิงช้าลงไปมากเลย ผมว่า damage น่าจะเท่าเดิมครับแต่ยิงช้าลงไปพอสมควรเลยนะฮะก็แล้วแต่ครับก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับโอเค วันนี้คงมีแค่นี้ครับใครอยากเล่นเกมนี้ก็โหลดฟรีๆกันได้เลยนะครับผมโอเคนะวันนี้ก็อาจจะเล่นไม่ดีมากนะครับเพราะนะฮะเราก็มันอยู่ที่ทีมด้วยเพราะมันไม่มีโซโล่ให้เล่นเลยจริงๆก็เล่นโซโล่แหละแต่ไม่มีโซโล่ให้เล่นไม่เป็นไรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด sub และกดแชร์เป็นกำลังใจให้gongzaผมสำหรับวันนี้เอาไว้คิดกันทุกคน สวัสดีครับ